อี พี นี้ก็ อ่า เรายังมาอยู่กันที่เดิมอยู่นะคะ แต่ว่าเป็น เป็น อ่า โซนขนมหวานค่ะ โซนขนมหวานนะคะ เรามาชมกันเลย อืม ช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลต อันนี้เค้กนะคะ
One one.
What's that? Strawberry. Let me see.
Blueberry.
Blueberry. Yeah. ช่วงเอ่อโซนนี้จะมืดๆหน่อยนะ คะ
Yeah, come, let's go.
โอเค ไป go โซนนี้จะมืดๆหน่อยค่ะ ขนม ค่ะ
Greenish man.
อันนี้จะเป็นโซนขนม คุณมิกิฟคุณพ่อบ้านบาอ่าซื้ออันนี้นะคะ อร่อยมาก เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เค้ก อ่ะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ อ่า เป็นโยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ต โยเกิร์ต healthy food ส่วนนี้จะเป็นขนมปังนะคะ ขนมปังต่างๆ น่าทานมากเลย อืม หอมมากค่ะ
Okay, are we done?
ไป go out ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปข้างนอกแล้วนะคะ เพราะว่า ซื้อของเรียบร้อยแล้ว ได้ของเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ขนมทั้งนั้นนะคะ เนี่ย ขนม ฝั่งนี้ก็เป็นขนมค่ะ ขนมปังทุกอย่าง รับขนมสักชิ้นไหมคะ จะมืดหน่อยนะคะ ช่วงนี้ ขนม คุกกี้ อันนี้โซนขนมทั้งนั้นเลยค่ะ อ่า อันนี้ใครเคยกินไหมคะ อร่อยมากเนี่ย ผมมาทุกครั้งผมต้องซื้อ แซ่บแซ่บ อร่อย อันนี้จะเป็นคุกกี้นะคะ ฝั่ง คุกกี้ คุกกี้ กินกับ coffee ฟิน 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 วันนี้ผมได้คลิปเยอะเลยค่ะ พาพี่ๆเพื่อนๆชม อันนี้ honey นะคะ เป็นกระปุกที่ตั้งอยู่นั้นคือน้ำผึ้งนะคะ จากสวน ของแท้เนาะ baby เนาะ honey นะ
No. Come.
อันจะเป็นพวกขนมขบเคี้ยวต่างๆ เลนะคะ ก่อนจะออกไป ก็มีพวก cold drink พวกโค้ก พวกแฟนต้าต่างๆ ขนมทั้งนั้นเลยค่ะฝั่งนี้ อืม ป๊อปคอร์นค่ะ ป๊อปคอร์น ป๊อปคอร์นถุงเบ้อเริ่มเลย คิดถึงตอนเป็นเด็กไหมเพื่อนๆเนี่ย คิดถึงกันตอนเป็นเด็กไหมเนี่ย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  <laughs> ขนมขนมขี่อะไรนะ ขี่เกี้ยมอะไรอะพี่น้อง เอานุ่นแรกอะเนาะตอนเป็นเด็กอะเนาะ <laughs> อันนี้ขนมเด็กๆนะคะ เยลลี่ โอ้ อันนี้มะม่วงกวนค่ะ อันนี้ <laughs> ขนมขี้เกียจ baby นี่ mango but they don't have the big one they they don't have small one ผลไม้กวนค่ะที่นี่
Where's mango?
I don't see the mango.
These all guava.
Mm I don't like guava.
Here come.
โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ๆเพื่อนๆ ผมก็กราบขอบ ขอบพระคุณทุกการรับชมคลิปของบุ๋มนะคะ พาช้อปปิ้ง <laughs> ได้หลาย อี พี เลยค่ะงานนี้ <laughs> อันนี้เป็นมะม่วงกวนนะคะ เฮ้ย no มะม่วง อ่า dry mango ฮะ มะม่วงตากแห้งค่ะ มะม่วงตากแห้ง อันนี้เป็นถั่วตัดค่ะ อันนี้ผมชอบทานมาก เวฟมาทางนี้ค่ะแป๊บนึง จะออกแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกการรับชมคลิปของแม่บุ๋มนะคะ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ